เป็นยังไงมันก็จะออกงามค่ะเถอะ
สามหาจ้า
สามสิบห้าโอ้ยล่ะ นี่แหม่มันมันคือจังปงออกมาจังซี่เนาะ
มันมันสั่นกันไหมแม่
อ๋อ งามคักเนาะ สามสิบห้าบาท
งามเหลือเกินมันบ่มีหมองไป
เดี๋ยวแม่ แต่ละช่อแม่
น้องสามสั่นไหมแม่มันไง
ดอกคัก ดอกคักดอกแม่ ดอกอีหลีอีหลอ
นะครับมากระลำ เอาเลยเนาะ เอาได้ไหม ยี่ห้าบาทเลยเอาวะ
ไป ไปย่างตลาดพี่น้อง อันนี้เพิ่นขายอยู่นี่ ขายอยู่ฝั่งทางนี่ดอกงามงามเดี๋ยวไปย่างมึง สักก่อนพี่น้องเฮา รถกระหลาย พามาย่างตลาด ตลาดวันพุธพี่น้อง ตลาดนัด วันพุธ ขอเพิ่นไปก่อน คนหลาย เริ่มแต่ทางเขาพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแดดจักน้อยมื้อเช้าอากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ตลาดนัด อำเภอหนองพอก ช่วงนี้ก็ มะขามสิหลายเด้อพี่น้อง ขามกิโลละร้อยยี่สิบบาท กิโลละ สีทองร้อยสี่สิบ มะขามสีทองร้อยสี่สิบ ไป ย่างชมเบิงสักก่อนพี่น้องสิพาเลาะ พาย่างเลาะจัก รอบสักก่อน ย่างเบิงย่างชมว่าตลาดช่วงนี้มีหยังแหน่ โอ้ยอ่อนซ่อนแต่ดอก ดอกผักละพี่น้องโอ้ข้างในนี่ดอกละสามสิบ ข้างนอกดอกละ สามสิบห้าโอ้งาม ช่อเป็นช่อเนาะ ป้าดอันนี้สามสิบห้า มันเป็นตะนายเดี๋ยวเนาะดอกผักเนาะ
มันหวาน
พันแลมโบ พันแลมโบเป็นพันของมันตัวนี้
ซื้ออยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้านซีสิริกิติ์จ้าในมัน
ดอกละสามสิบห้าสามดอกลอยป้า แม่นตอนซ่อนเนาะ เบิ่งเนี่ย จังว่า พันแลมโบว่าสั่นเพิ่นว่า ดอกงามค่ะ
นี่ยังละบ้านนี่ยัง
ดอกผักจ้าดอกดอกผักกาด มีมีแต่ส่งเดียวกันเลยอันนี้อยู่นี่ถือกว่าอยู่พุ่นนี่อยู่พุ่นนี่ อันนี้ดอกใหญ่ๆสามสิบห้าแต่ว่าดอกช่วงมันสามสิบดอกซ้ำซุ่มสามดอกร้อย
อันนี้งามอันนี้งาม
เออ
บริสุทธิ์
อันอันนี้พันธุ์ธรรมดา อันว่างหันพันธุ์แลมโบพันธุ์ใหม่
แก่พนัน
เออมาเบิ่งอันนี้กันนะ อันนี้อาหาร อาหารป่านะ
มันจะหอม
ดักแด้หนู
เหนียวนุ่มนะคะเหนียวนุ่ม
หนูหวาย
ฝากไว้อันนี้นะ
นี่ยังเหนียว โอ้ ค่ะคนแม่พี่น้องมาหลายครับแต่ คนเยอะคนเยอะ สีส้มมาเลยมือนี่จ้า โอ้ยออนซ่อนดอกกัน ออนซ่อนผักกระเดาอ่ะพี่น้อง ผักกระเดากะหลายบักขามกะหลาย หอมปลาแดก โอ้บักกอก บักกอกป้าก็มีอยู่เดี๋ยวสนใจอยู่พี่น้องเดี๋ยวยังสิกลับขึ้นมา เดี๋ยวยังสิกลับขึ้นมาอันเบิง อันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาเมื่อเกี่ยวหญ้าซอยพ่อยังยันอยู่
ไอ้เพิ่นลุ่มเมียง
อืมเจ้าเฮ็ดอีหยัง
บักนาว เอา แล้วจังใดได้หยัง
อยู่ดีไม่แห้งติล่ะ
จ้าพ่ออยู่เย่ได้หยัง
บ่ทันได้หยังหรอกยายผมก็มาตัด
จ้า
ธนาคาร
พระเจ้าลุ่มมันบักนาว
<laughs> โตอยู่ไสซุมื้อนี่
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้านเดี๋ยวติ
จ้าอยู่บ้านนาแพง้
โอ วันไปอยู่หม้องอื่น
บ่
ไอ้นางเด้
อยู่กรุงเทพ
มา
จ้ะ โอ้บักนาว บักนาวถือนะพี่น้อง
เอาเขาก็มา มาหาห้อง
ซอยนี่คนกันหลายคือกัน ว้าจนสิย่างบ่ได้เลยว่าซอยนี่พี่น้อง หลายคักแต่คน
ใช่ก็เป็นสีแดงสีม่วง ก็ยี่สิบห้าบาทร่วมได้ทุกอย่าง
โลละเศร้าห้า
เอานำสามสิบบาท สามสิบบาท
ผักหลายพี่น้อง ช่วงนี้ ผักบ้านเฮาหลายแล้วก็ราคาก็ถูกนำพี่น้อง อ๋ออันนี้แนวดักกุ้ง ส่วนมากคนมาจับจ่ายตลาด มันเป็นตลาดนัด ก็สิมาเจอกัน หลายโพดล่ะพี่น้อง สินค้าพ่อค้าแม่ค้ามาขายกันหลาย คนมาซื้อกันหลายพี่น้อง ป๊าดหลายคักอีหลีนี่ คนนี่พี่น้อง ซ่อนคน